ปีใหม่สีใหม่มีเข้ามาแล้วครับ คันนี้กับ New Yaris 1.2 Smart ปี 2023 นะครับ มากับสีเทาแลมโบสีใหม่เลย บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมกับเลขไมล์แค่ 48,000 โลนั่นเอง ใครกำลังหา Yaris ปีใหม่สีใหม่อยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ สุวินทวงศ์ 46 นะครับ ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า 500 คันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับ 4 ประตู 5 ประตู หรือจะเป็นรถ SUV รถ PPV นะครับ รถตู้รถกระบะ มีให้เลือกเยอะแยะมากกว่า 500 คันเลยนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอกับคันนี้เลยครับ เจ้า Toyota Yaris ตัว New นะครับผมปี 2023 คันนี้มากับสีใหม่ด้วยสีเทาแลมโบนะครับผมมีเข้ามาแค่คันเดียวเลยนะที่บริษัทนะครับผมสำหรับสีเทาแลมโบนะสำหรับคนที่ถามหากันเข้ามานะครับผมคันนี้เป็นตัว 1.2 Smart นะครับผมปี 2023 มากับเลขไมล์แค่ 48,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม รถใช้งานน้อยนะครับผมบอดี้เดิมสวยเดิมรอบคันเลยเดี๋ยวผมพาชมนะครับคันนี้ เก๋ง 5 ประตู สุดประหยัดดูแลง่ายนะครับผม Yaris กับสีใหม่ดีไซน์ใหม่ด้วยเดี๋ยวพาชมตัวรถกันนิดนึงนะครับผม เส้นสายเหลี่ยมขัดเหลี่ยมสันรอบคันนะครับบอกเลยว่าใหม่ๆไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะครับตัวรถสีเทาแลมโบสวยฉ่ำแบบนี้นะครับพาดูสีใกล้ๆกันนี่เลย เส้นสายเส้นเหลี่ยมสันฝากระโปรงต่างๆนะครับผมคมๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูเส้นสายรอบข้างนะครับนี่เลย สีเทาแลมโบนะ มีเข้ามาแค่คันเดียวเลยนะครับ นี่ครับ กันชนหน้าโป่งซุ้มล้อนะครับแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะฮะ พาดูสีสันรอบคันก่อนสักนิดนึงนะฮะ ตัวรถสวยมากครับสีเทาแลมโบนะฮะ แต่ลูกค้าหาอยู่นะ มีเข้ามาแค่คันเดียวเลยกับ Yaris 1.2 Smart คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับตัว Smart นะฮะ ได้มากับฟังก์ชันมีพอมีมาให้แล้วมีปุ่ม Push Start มาให้นะกุญแจ keyless นะครับผมอ่ะมาดูดีไซน์เจาะลึกเรื่องดีไซน์ตัวรถกันนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับผมเขาเป็นตัวเนี่ย New Yaris นะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมมากับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่เป็น Hammerhead Design นะนี่เลยกับหน้าฉลามหัวค้อนแบบนี้นะครับดีไซน์ใหม่ปี 2023 นะครับผมกระจังหน้านะครับจะเป็นสีเทาสีดำขออภัยครับสีดำ Piano Black แบบนี้นะครับตัดกับตัวรถสีเทาแลมโบนะครับสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมด้านหน้ากระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับสวยมากโลโก้โตโยต้าตรงกลางชัดเจนนะครับผม ตัวไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับก็จะได้มาเป็นแบบหลอดโปรเจคเตอร์นะครับผมพร้อมไฟ daytime มีมาให้ในโคมแบบนี้เลยนะครับผม เว้าเข้ากับรูปโคมไฟสวยงามเลยทีเดียวนะครับไฟหน้าดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะครับผมกระจังหน้าสีดำเงา Piano Black นะครับไม่มีรอยขูดขีดของ หินกระเด็นเลยนะครับอันนี้ใหม่มากนะปี 23 ไมล์ 48,000อ่ะมาดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับกับล้อแม็กนะครับขอบ 15 ยาง เป็นลาย two-tone ปัดหน้าเงานะลายใบพัดแบบนี้นะครับผม สวยเลยเป็นลายใหม่ของปีของตัว Minor Change เขานะครับผมมาพร้อมกับยาง Dunlop N-Safe นะครับ ยางรอบ N-Safe ปี 23 นะครับผมพร้อมใช้งานเลยด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับคันนี้ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับสีดำ ตัดกับสีตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ built-in มาให้เลยนะครับพร้อมมือเปิดประตูเองก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีเทาแลมโบนี่เลยครับเส้นสายเหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถนะครับสวยคมไม่ยุบไม่บุบเลยไม่มีรอยดักยิ้มไม่เห็นนะครับด้านล่าง สีสันสวยงามนะครับผมล้อหลังเช่นเดียวกันเป็นแบบดรัมเบรกนะครับผม ยางดันลอปปี 23 ทั้ง 4 เส้นนะฮะมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ กับไฟท้ายก็จะเป็นดีไซน์อยู่นะครับบริเวณไฟเบรกไฟเลี้ยวเนี่ย บริเวณตัวไฟเบรกกับไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบไฟแบบ LED นะส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมนะครับผมดีไซน์เดิมแต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะครับผมคันนี้กับโลโก้ Yaris ชัดเจนนะครับ 1.2 Smart ด้านหลังมากับชุดสเกิร์ตหลังแบบนี้เลยครับ เล่นลายแบบลายคาร์บอนด้วยนะลายคาร์บอน Kevlar แบบนี้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับทับทิมล่างอยู่ครบๆเลยนะฮะมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับนี่เลย เส้นสายเหลี่ยมสันรอบคันด้านขวานะครับสวยงามคมทุกจุดนะครับผมไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะครับ บริเวณหลังคาเองก็เช่นเดียวกันนะครับผมสีสันสวยงามใสๆปิ๊งๆแบบนี้เลยสีเทาแลมโบสีใหม่นะครับผม นี่เลยฮะ ไม่มีขูดขีด ไม่มีการ รอยเขาเรียกว่าอะไรรอยขี้นกหรือรอย อะไรตกใส่เลยนะครับผมคันนี้ใหม่มากนะปี 2023 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในโครงสร้างตัวรถกันสักนิดหนึ่งนะครับผม รถทุกคันนะครับถ้าซื้อจากบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเรามี รับประกันให้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไมล์กับสีจมน้ำมาแน่นอนนะครับผมรถสภาพเดิมๆสวยๆคัดมาให้แล้วนะครับสภาพนางฟ้าเลยนี่ให้ดูนะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คนี่เลยสวยเดิมแบบนี้นะครับสีสัน กลมๆแบนๆนะครับไม่ยุบไม่บุบนะครับไม่มีรอยงัดแงะตัดต่อใดๆนะครับรูปไปผิวสัมผัสเรียบเนียนนะครับไม่เป็นผิวเปลือกส้มนะสีเดิมนะครับผมจากโรงงานบอดี้เดิมจากโรงงานนะครับผมออกมาจากโรงงานยังไงอยู่ที่เพชรยนต์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม สวยงามน่าใช้นะกับคันนี้ 459,000 บาทนะครับผมบอกราคาเลยกับเลขไมล์ 48,000 โลนะครับผมดูบริเวณเสา A สักนิดนึงนะครับนี่เลยกับน็อต ไม่ขยับนะครับทุกจุดน็อตทุกตัวไม่ขยับนะครับบริเวณเสา A ไม่มีขยับขันไขใดๆนะครับผมบริเวณ บันไดทางขึ้นรถนะครับตรงนี้สีก็ยังเกลี้ยงๆเลยนะครับไม่มีรอยรองเท้าหรือรอย ขูดใดๆเลยนะครับผมบริเวณเสา B เองเช่นเดียวกันนะครับผมน็อตทุกตัวไม่ผ่านการขันการไขนะ นี่เลยสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับรวมถึง plate name นี่เลยครับรถปี 23 ชัดเจนนะครับตรงปีตรงรุ่นนะครับมาดูฝั่งประตูด้านหลังกันบ้างนะครับ ประตูหลังนะครับฝั่งซ้ายมาดูโครงสร้างกัน นี่เลยนะครับผมแน่นๆปุ๊บแงะออกมา จุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับสวยกลมเดิมแบนๆกลมๆแบบนี้ไม่ยับยุยี่นะครับผมไม่มีการงัดแงะตัดต่อมารูปไปผิวสัมผัสเรียบเนียนเช่นเดียวกันนะครับผมด้านล่าง มี รอยคีบ robot แบบนี้นี่เลยนะครับผมรถเดิมนะครับจะมีรอยคีบจาก robot ในการทำสีนะฮะจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันเลยนะครับผมก็ได้ตัดสินใจได้นะคนที่ดูอยู่สำหรับใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับผม ติดต่อกันเข้ามาได้นะเบอร์โทร 092-252-7540 เบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับผม ติดต่อกันเข้ามาเลยเดี๋ยวผมดูแลให้ไม่ว่าจะเป็นจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เรารับทุกเงื่อนไขนะครับผม ใครที่กำลังดูอยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับเบียวมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ด้วยนะครับ1ปีเต็ม ใครกำลังสนใจแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับมาดูบริเวณโครงสร้างฝั่งขวากันบ้างนะครับนี่เลย ฝั่งขวาหรือฝั่งคนขับนะครับนี่โครงสร้างจุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับสวยงามกลมๆแบนๆแบบนี้เลยนะครับไม่ยับยุยี่ ไม่บิดเบี้ยวนะครับผม รอยพ่นนะครับรอยคีบ robot นี่ อยู่ครบนะครับผม จากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะโครงสร้างเดิมรถเดิมสภาพนางฟ้าคัดมาให้อย่างดีนะครับใครกำลังหารถมือ2น้องๆมือ1เนี่ย จัดไปเลยนะครับผมสีเทาแลมโบด้วยสีใหม่ด้วยคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับผมกดปุ่ม ปลดล็อกเข้ารถได้นะครับมาดูโครงสร้างประตูคนขับนะครับ แงะให้ดูมาดูกันกับจุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับบริเวณ คนขับนะครับผมฝั่งคนขับนี่เลยนะครับสวยกลมแบนเรียบเนียนแบบนี้นะครับรูปไปผิวสัมผัสเรียบเนียนนะครับกลมๆแบนๆเดิมๆจากโรงงานสีเทาแลมโบนะครับรถปี 2023 เลขไมล์ 48,000 โลเท่านั้นนะครับผมนี่เลยเสา A ฝั่งคนขับนะครับผมน็อตทุกตัวไม่เคยผ่านการขันการไขใดๆนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับบริเวณทางขึ้นรถเช่นเดียวกันนะครับสวยเดิมแบบนี้ใสๆเลยนะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ นี่เลยเสา B น็อตทุกตัวไม่ผ่านการขันไข งัดแงะใดๆนะครับสวยเดิมจากโรงงานนะฮะอ่ะเดี๋ยวพามาดูภายใน interior กันบ้างนะครับผมเริ่มกันต้นกันที่บานประตูนะครับคันนี้ภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นสีดำล้วนนะครับผม วัสดุประตูนะครับจะเป็น hard แบบนี้นะครับด้านบนจะเป็น พลาสติก hard แบบนี้นะครับผมแต่บริเวณที่พักศอกคนขับตรงนี้จะเป็น วัสดุแบบ soft touch นะเป็นหนังนะครับผมเดินด้ายสีขาวนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานนะครับออโต้บานคนขับนะครับ central lock ปรับ องศากระจกมองข้างจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมบริเวณนี้จะเป็นวัสดุพลาสติกสีดำ แต่ว่ามีประกายมุกๆหน่อยนะสวยงามเลยทีเดียวครับด้านล่างมีลำโพงมาให้นะครับผมพร้อมที่วางขวดน้ำหนึ่งตำแหน่งนะครับเก็บของบางส่วนได้ตรงนี้นะครับผมมาดูด้านในนะฮะ ภายในนะครับสวยงามรถปีใหม่นะ ใช้งานน้อย 48,000 โลนะครับเริ่มที่ด้านขวานะครับแผงแอร์นะครับดีไซน์มาสวยงามเลยเดียวเล่นกรอบแบบสีแบบ silver มาด้วยนะครับผมแบบสีเทาดำหล่อๆเลยนะครับคันนี้เป็นกุญแจ keyless ให้ดูกุญแจนิดนึง นี่ฮะกุญแจเขาจะหน้าตาแบบนี้นะครับผมมินิมอลน่ารักน่ารักนะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start มีมาให้นะครับด้านล่างมีระบบอะไรบ้างนะครับ Traction Control มีมาให้นะครับผมพร้อมระบบ Auto Start Auto Stop นี่เลยมีมาให้ปิดได้นะครับผมพร้อมช่องเก็บเหรียญตรงนี้ 1 จุดนะครับด้านล่างบริเวณนี้จะเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับผม แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับผม ส่วน <coughs> ขออภัยครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับอ่ะมาดูภายในกับพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับสภาพสวยไม่ช้ำเลยนะครับรถ 48,000 โลนะครับผมสวยงามเดิมๆแบบนี้ multifunction รับสายวางสายนะครับผมควบคุมโหมดเครื่องเสียงต่างๆจากบริเวณนี้ได้เลยแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆนะครับผมหนังพวงมาลัยเนี่ยบอกเลยว่าแน่นๆตึงๆ ไม่ปิไม่ฉีกไม่ fade ไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะครับผมพร้อมใช้งานคันนี้เป็นปี 23 นะจะได้มากับจอกลางตัวใหม่แล้วด้วยนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยพร้อมแอร์ออโต้ด้านล่างนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมบริเวณด้านล่างมีที่วางขวดน้ำ2จุดนะอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผมเบรกมือแบบ manual นะครับ พร้อมกับ power outlet 1ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมด้านบนเพดานสวยใสไร้รอยเจิมใดๆนะครับผมสีเทาดำดุๆแบบนี้นะครับผมม่านบังแดดนะครับฝั่งคนขับก็มีกระจกแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงกลางมีไฟส่องแผนที่มาให้นะครับผมกดที่ไฟเปิดได้เลยนะครับผู้โดยสารด้านหน้าเองเช่นเดียวกันนะครับมี กระจกแต่งหน้ามาให้นะครับคันนี้มีจอกลางมีกล้องถอยนะครับผมแล้วก็กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบปรับมือนะครับแมนนวลแบบนี้เลยนะฮะพาดูเบาะกันนิดนึงนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับผมเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวแบบนี้แน่นๆตึงๆไม่ปิไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นให้เห็นเลยรถแค่ 48,000 โลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูบริเวณเบาะหลังกันสักนิดนึงนะครับ มาดูด้านหลังนะครับผมนี่เลยเบาะหนังแน่นๆตึงๆแบบนี้ ไม่ปิไม่ฉากไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะครับผมเดินด้ายสีขาวเช่นเดียวกันนะครับรองรับ ISOFIX ติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับด้านหลังได้มากับพอร์ต USB 2 พอร์ตด้วยสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมอันนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับสามารถปรับพับเบาะได้ แบบ 60-40 เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับลืมบอกไปนะครับคันนี้ได้มากับกล้องถอยแล้วนะครับมีจอกลางมีกล้องถอยให้นะครับผม เปิดขึ้นมานะครับบริเวณใต้โลโก้ Toyota นะครับ จะเห็นด้านหลังนะครับกว้างๆแบบนี้เลย Yaris ถือว่าก็ไม่แคบนะครับผมคันนี้ สวยงามน่าใช้นะครับรถเล็กๆอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะครับภายในกว้างขวางดีนะครับผมวางของได้เยอะประมาณหนึ่งนะครับมีไฟส่องสว่างมาให้นะฮะแล้วก็มีถาดบังสายตามาให้ด้วยแบบนี้นะครับติดมากับรถเลยด้านล่างนะครับผม ถาดเก็บของนะครับ มีมาครบนะครับอุปกรณ์อะไรอยู่ครบเลยนะครับผมภายในสวยสะอาดเดิมๆแบบนี้นะครับเบาะปรับพับได้ 60-40 เพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะครับ สีดูโครงสร้างด้านหลังนิดนึงลืมเลยนะครับผมกับน็อต ฝากระโปรงนะครับผมน็อตประตูท้ายขออภัยครับน็อตประตูท้ายนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะฮะสีสันสวยเดิมแบบนี้เลยไม่ผ่านการขันไขงัดแงะใดๆนะครับ สวยเดิมจากโรงงานรถปี 2023 ไมล์ 48,000 นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่ง มาดูกันที่ภายในห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าภายนอกสวยยังไงภายในสวยอย่างนั้นเลยนะครับผมรถ 48,000 โลใช้งานน้อยมากปี 23 เครื่องยนต์ VVTi นะครับผม 1.2 คันนี้ภายในสวยมากนะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีปัญหาการรั่วไหลเยิ้มของของเหลวใดๆเลยนะครับสภาพเครื่องแห้งๆ พร้อมใช้งานนะครับผมมาดูโครงสร้างกันกับน็อตฝากระโปรงนะครับด้านหน้าด้านซอกในแบบนี้นะครับไม่เคยผ่านการขันการไขนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเดิมสนิทนะครับผมนี่เลยน็อตคานต่างๆนะครับเบ้าหัวโช้คนะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยๆกลมๆแบบนี้นะครับไม่ผ่านการดัดการงัดการแงะใดๆนะฮะนี่เลยนะครับคานหน้าสวยๆคานซ้ายคานขวาสวยๆแบบนี้นะครับผมมาดูด้านซ้ายกันนี่เลย จุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบแบบนี้นะครับผมน็อตซอกข้างในนะครับ สวยเดิมไม่ผ่านการงัดแงะแกะเกาใดๆนะครับฝากระโปรงสีสันสวยงามนะครับภายในสีด้านๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่กันครบๆนะครับแผ่นกันความร้อนเองก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่เยินนะคันนี้ ซีลนะครับจิกเข้าเลยนะครับเป็นรอยเล็บเลยคันนี้ใหม่มากๆรถปี 2023 ใช้งานไปแค่ 48,000 โลเท่านั้นครับสีเทาแลมโบสีใหม่ด้วยตัว Minor Change สำหรับใครนะครับที่กำลังหารถปีใหม่ไมล์น้อยสักคันไว้ใช้นะครับผมรถเล็กๆไว้ใช้งานที่แบบคล่องตัวหน่อยนะครับกับ Toyota Yaris New ตัวนี้นะครับดีไซน์ใหม่ Minor Change หน้าฉลามหัวค้อน Hammerhead มาพร้อมกับสีใหม่สีเทาแลมโบนะครับเครื่องยนต์ 1,200 ดูแลง่ายประหยัดน้ำมันนะครับผม 20 กว่าโลลิตรเลยนะครับคันนี้สวยงามน่าใช้นะครับรถปีใหม่ไมล์น้อยนะกับราคาค่าตัว 459,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,700 บาทเท่านั้นใครได้ 16,000 ขึ้นไปเนี่ยมาจัดคนเดียวจบได้เลยนะครับคันนี้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับผมน่าใช้งานอเนกประสงค์เล็กๆอีกหนึ่งคันนะครับผมใครกำลังหาอยู่แล้วก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 092-252-7540 นะครับผมติดต่อเซลดี้มาได้เลยนะครับเบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้ตลอดนะครับผมทักมาได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมบริการให้เองไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับผมทุกเงื่อนไขเรารับหมดนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้นะครับขอจบการรีวิวเจ้า New Yaris 1.2 Smart คันนี้ไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับมีคลิปลงทุกวันเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ